ดีน้องก้อมไม่ได้มาด้วยก็เลยเสียงอาจจะไม่ชัดนะ
สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดสด จากบริเวณข้างศาล จังหวัดนครสวรรค์เมื่อนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาประมาณสิบนาฬิกาเศษ เมื่อนี้นัดศาลอุทธรณ์ภาคหกนัดมาฟังคำพิพากษา คดีที่เป็นคดีหมิ่นประมาทสามสองแปดกรณีที่มีกรณี พิพาทกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะซึ่งผมไปกล่าวหาเขาแล้วก็เขาต่างคนต่างตอบโต้กันไปกันมา ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกก็รอลงอาญา ศาลอุทธรณ์ในท่านในมีเมตตาเพิ่นแล้วแต่ว่าก่อนอื่นที่เว้าเรื่องคำพิพากษาที่ขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีฝาธรรมรัตน์สหชาติ
อ่าอ่าสวัสดีครับ
พี่นาวีปางชโรจน์นะครับพี่เวทแล้วก็พี่กรกฎพี่ประวิตรนี่พี่ประวิตรแล้วก็พี่
ที่สำคัญที่สุด
นาวากาศโทโสพลสมประเทศและก็ทางทนายอานนท์
ชื่อคล้ายๆกัน
ดูแลแทน
อ๋ออ่างไม่มีสระอะแล้วก็นนเหมือนกัน
อานนท์มาดูแลแทนทนายอานนท์นะครับประกาศ
กรกฎกรกฎ
ครับ
อยู่ใกล้กันไปใกล้ที่ตาก
ทนายนิวัฒน์
สอง สามท่านนี้มาจากพนมทวนมาแต่เมื่อคืนนี้
แต่ตรงควรคือจังหวัดกาญจนบุรี
อ่า พนมทวนกันเดินทาง ทางได้ เดินทางกัน
ทั้งคืน
กลางคืน
ทั้งคืน
ที่นี่คันติดจอดนอนกับว่าได้เพราะมันต้องสองห้อง
อ่า
อ่า โรงแรม เรื่องอะไรเรื่องค่าน้ำมัน อ่าจอดห้องเดียวกันกันนอนห้องเดียวเขาก็ให้นอนสอง ไม่ไม่จอดนอนไปได้จอดนอนไปได้ก็เลยไม่แจ้ง
นอนในรถ
แจ้ง นอนในรถก็แจ้งออกข้างหน้า ต้องขอบคุณขอบคุณพี่นาวีไปใช้กับไปน้ำพี่นาวีนี่ คบกันมาหลายปีกันที่คบกันต่อไปคือเก่า ครับบ่บ่ทีมกันอ้าวมาเราถึงเรื่องคำพิพากษาเอาพอเอามาใกล้ๆกัน มาเบิ่งเรื่องคำพิพากษาคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ตอนอ่านมาเบิ่งเกาเบ้าบรรยากาศในการของพิจารณาคดี มัน
เดี๋ยวไม่ขอบคุณพัฒนายัง
ขอบคุณแล้ว
อ๋อ
ก็
วันนี้มาดูแลเผื่อมีอะไรครับ
ถามว่าเป็นยังไงเนี่ยบรรยากาศ ห่วงระหว่างที่กำลังอ่านคำพิพากษา เริ่มแรกกับ หน้าบัลลังก์กับเสียงดังเนาะเอิ้นเขามาพอเอิ้นเขามาแล้วก็มีตำรวจศาลมานั่งอยู่ข้างๆถือกุญแจมือต้องแจ้งต้องแจ้ง
เจ็ดตัวเป็นอ่า
ผมก็ทำความสนิทที่เพื่อเอา แล้วก่อน
อ่า
แล้วบอกเป็นน้องเพราะว่าปกตินี่จะต้องใช้กุญแจมือ
ใช่
เวลาก็เรียกว่าอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวรอให้ศาลมาก่อน
อ่า
ครับมันก็บอกว่าครับตำรวจสิบตำรวจเอกหรือโทษนี่แหละดี
อืม
โทษสิบตำรวจโทษจากนั้น
มันบอกพวกกัน แต่ตำรวจบอกไม่หรอกมึงทำพวกกูมาเยอะ
เออ
อ่ะและบรรยากาศการอ่านคำพิพากษาค่อนข้างที่ได้รับความสนใจคนมือนี่เต็มห้องพิจารณาคดี
ล้นห้องด้วยล้น
อ่าล้นห้องพิจารณาคดี
แต่ที่ล้นนั่นมันคดีของคนอื่นครับ
อ่าคดีของของเฮานี่นี่ก็อยู่ประมาณเก้าคนสิบคนนี่ละ
เออกว่ากว่ากว่า
กว่าอ่าที่นี่อ่า
กว่ากว่า
พออ่านมาถึง ได้เอาคำพิพากษามาไหม เออนี่ไง
ช่วงท้ายนะ
ช่วงท้ายเนี่ยคำพิพากษา
รวดเร็วทันใจรวดเร็วทันใจหลังจากรอบปุ๊บรวดเร็วทันใจเลย
เออ อ่านหน่อยนึงหน่อยนึง
ตั้งหลังมาดู
เนี่ย
ไม่ไม่อะไรเตรียมพร้อมรถเริ่มกันสดๆเพิ่งออกออกจากห้องขังแบบ ออกมาสดๆร้อนๆไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงห้านาที
อ่าเสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
ครับครับ
ออกจากห้องขัง
ที่ศาลชั้นต้นพิพากษาจำเลยกระทำความผิดโดยบันดาลโทสะมานั้น ศาลอุทธรณ์ภาคหกไม่เห็นพ้องด้วยโอ้ยพอไอ้หัวใจมัน
ผม
ศาล
ผมเห็นลางแล้วเมื่อกี้สะกิดแล้วได้บอกว่าเออผมว่าเป็นคนรอดรอดรอดเพราะว่ามันไม่ใส่กุญแจมือ
ครับผม
แล้วไอ้แต่ผมไม่รู้แต่ผมไม่เห็นใส่กุญแจมือว่างานนี้รอดเนี่ยมันไม่ใส่ เพราะว่าผู้หนักขึ้นไปปั๊บก็ไม่ไม่ได้เรียกให้ใส่รอดแน่
หน้าบัลลังก์เอาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ฮะ
ให้ใส่หน้าบัลลังก์ให้ใส่
ไม่ใช่แต่ผู้รักษาไม่ได้บอกให้ใส่ฉันรู้ว่ารอดเลย
นะ
เออธรรมดาพอขึ้นมาก็ใส่กุญแจมือก่อน
ได้ยังดูดู
ก็ว่าเสร็จแน่แต่งานนี้ไม่เห็นเรียกให้ใส่เลย
ข้างหลังทนาย มันจะเล่น
รอดแน่
อ๋อ
ลางสังหารมา
อ่าอ่า
แต่ลางสังหรณ์
คือ อ่ามันจะ
เออลางสังหารมันบอกเออ
มันจะ
แต่แต่แต่หน้าบัลลังก์ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้สองครั้งอันนี้ผมก็เลย
เออเออเดี๋ยวก่อน
ต่อต่อต่อ
เอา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 แกวันนี้
ที่ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดโดยบันดาลโทสะมานั้นศาลอุทธรณ์ภาคหกไม่เห็นพ้องด้วยเมื่อโจทก์ร่วมที่ได้เป็นผู้ก่อให้จำเลยกระทำความผิดโจทก์ร่วมจึงเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยและมีสิทธิ์เข้าเป็นโจทก์ร่วมมีปัญหาให้ต้องวินิจฉัยว่าจำเลยต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือไม่อันนี้ พออ่านมาถึงข้อนี้นี่ตกใจ แต่ว่าสุดท้าย
นึกว่าโดนอีกแสนน่ะ
นะ
เออ ไม่มีจะจ่ายแล้ว
ปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของจำเลยประการสุดท้ายอันนี้ศาลไม่เห็นพ้องด้วยนะ อุทธรณ์ของจำเลยข้อที่หนึ่งศาลไม่เห็นพ้องด้วยฟังไม่ขึ้น นะปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของจำเลยประการสุดท้ายว่าสมควรการรอลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยหรือไม่ เห็นว่าจำเลยแม้จำเลยเคยกระทำความผิดในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วหลายครั้งแต่เมื่อพิจารณาพฤติการแห่งคดีแล้วจำเลยกระทำความผิดขณะมีการถ่ายทอดสดทางสื่อออนไลน์เฟซบุ๊กแล้วมีโจทก์ร่วมสนทนาเข้ามาโดยใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมและไม่ถูกกาลเทศะเป็นเหตุให้จำเลยเกิดความโกรธ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้จนกล่าวถ้อยคำหมิ่นประมาทโจทก์ร่วมไปโดยไม่ยั้งคิด เมื่อพิจารณาสภาพความผิดโดยรวมแล้ว โจทก์ร่วมกับจำเลยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทั้งก่อนเกิดเหตุโจทก์ร่วมไม่เคยสนทนาหรือแสดงความคิดเห็นใดๆในเฟซบุ๊กของจำเลยการกระทำความผิดของจำเลย จากอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะว่าผม
พฤติการแห่งคดีนับว่ายังไม่ร้ายแรง
มือถือให้มัน
การที่จะพิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลยนั้นเห็นว่ายังไม่เหมาะสม
มือถือมัน
โดยยังมีวิธีการอื่นที่สามารถป้องกันและแก้ไขให้จำเลยกลับตนเป็นคนดีได้นอกเหนือจาก
ใช้คอมพิวเตอร์
การลงโทษจำคุกจึงเห็นสมควรรอการลงโทษให้แก่จำเลยอีกสักครั้งหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ย
ที่โจทก์พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยมานั้นศาลอุทธรณ์ภาคหกไม่เห็นพ้องด้วย
เดี๋ยวเย็น
แต่เพื่อให้หลาบจำสมควรวางโทษปรับอีกสถานหนึ่งและคุมประพฤติด้วยและเมื่อศาลรอการลงโทษให้แก่จำเลยแล้วจึงไม่อาจบวกโทษและนับโทษคดีต่อโทษจำคุกในคดีอื่นตามที่
ตอนนี้ถ้าคุณดูไลฟ์สดอยู่ผมกำลังดูไลฟ์สดที่หน้า คุณจะ
ขอของโจทก์ได้พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดจำคุกสองเดือนปรับสามหมื่นบาททางหนังสือของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งในหนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราเจ็ดสิบแปดคงจำคุกจำเลยหนึ่งเดือนสิบวันปรับสองหมื่นบาทโทษจำให้รอลงการลงโทษไว้สองปี นับแต่วันที่อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหกให้จำเลยฟัง ควบคุมความประพฤติอ่ะอันนี้ก็ถือว่าจบมือนี้ จบ
เอาเดี๋ยวเอาเอาได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ผมถือว่ามือนี้ผมผ่านหลักสูตรเลยหลักสูตรนี้เป็นประสบการณ์ชีวิต กาสีได้บอกน้องๆเนี่ยที่จะจะได้ร้อยร้อยตามทุกที่ไงสีได้บอกก็ไปว่าให้ระมัดระวังตัว
หลักสูตรอะไรหลักสูตรปากปีจอใช่ไหม
นะ
เอาแย่ วางไม่ล่างเอาไม่ล่าง
หลักเราจบหลักสูตรปากปีจอแล้วระวังมั่งอย่างอย่างเช่นคำว่าห้ามอุทานนะ
เออ
ห้ามอุทานคำว่าสู้เฮียอย่างเงี้ย จะพูดหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนบาทจำไว้
เออ
และอีกคำหนึ่งก็ ไอ้มนุษย์อ่ามนุษย์อ่ามนุษย์อ่ามนุษย์พันธุ์พิเศษ ชอบ ชอบไถชอบแถคำนี้ก็ห้ามคำนี้ก็จะพวกหกเดือนปรับห้าหมื่นบาทจำไว้สองคำนี้ห้ามใช้เวลาไลฟ์สดเด็ดขาดเป็นคำแนะนำ
เออ
เพราะว่าโดนมาแล้ว
การถ่ายทอดสดหรือการไล่สดนี่ก็ถือว่าผมเนี่ยนะนำบทเรียนนำประสบการณ์จากชีวิตจริงมาบอกกล่าวพี่น้องนักรบด่านเถื่อนของพวกเขาทุกทุกคนนะครับให้ใช้ว่าจากสุภาพแล้วก็อย่าให้เกิดความรู้สึกที่บ่ดีซึ่งกันและกันเข้ากับบอกธนพัฒน์ซึ่งกำลังจะเล่นร้อยตามผมสามสี่คดีต่อไปนี้นะให้พยายามพูดคุยผลบผาธรรมนัตไว้ให้ดี เพราะว่านี่แหละคือผู้ที่เจ้าเอาเอาเจ้าออกจากคุกลำพังพวกเขานี่เป็นนักรบบ่มีทางออกจากคุกได้ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ นอกจากนั้นแล้วในผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ยังมีกำลังใจทุกคนเห็นว่าเป็นเรื่องที่บ่สำคัญแต่ว่าสำคัญ มันบ่มีผู้ใดดอกอยู่นี่ ไปฟังคำพิพากษาแล้วหัวใจมันเต้น ใจสิขาด จะเห็นอีกนะพอ
สองสองคำห้ามใช้นะฮะต่อไปใช้คำว่าเจ็ดแม่ง
เออ
เย็ดแม่ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามผมถามแทรกนิดนึงว่า
เย็ดแม่ได้
กรณีที่ป๋าเจียงแล้วก็เพื่อนสมาชิกเราไปใช้คำอย่างนั้นโดนปรับหนึ่งแสนบาท แล้วมันมีคลิปหนึ่งที่ป๋าเจียงเอามาลงนะครับ ที่อ่ารู้สึกว่าจะเป็นตำรวจทางหลวงทางใต้มั้งที่ว่าไอ้เหี้ยครับก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วไอ้นั่นไม่โดนเหรอ
ใครใครเป็นคนพูดตำรวจตำรวจพูด
ไอ้ตำรวจ
ไม่
ใช่ไหม
เราก็ฟ้องเขาสิ
ไม่ ผู้เสียหายเขาเอาไหม
เออผู้เสียหายฟ้องไหมล่ะ
ปัญหานี่ขึ้นอยู่กับผู้เสียหาย
เราเอาเราเราเป็น
แล้วเรา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วเรา
มันเป็นความผิดส่วนตัว
แล้วเรา
อ๋อ
เอาเอาเอาคำตัดสินของของของที่พวกเราโดนเนี่ยเอาไปแนบแล้วเอาดูที่ว่าเขาจะตัดสินยังไง
ครับ อ่า เพราะฉะนั้นเองมีตำรวจหลายที่ที่บอกว่าใช้ภาษาข้องกลางอย่างเงี้ยใช่ไหมที่ที่ที่ป๋าเจียงเอาลงนะคือคือว่า
อ่า เราก็ไปดำเนินคดีเขาสิ
อ่าแต่ทีนี้ว่าป๋าเจียงบอกว่ามันคดีไม่ได้มันความเป็นความผิด
รู้สึกว่าอ่ะผมจะถามพี่นาวีพี่นาวีเปิดหน้ากากออกดูหน้าหน่อย
เอารอดิ
มามาจากไหนนะ
มาจากกาญจนบุรีครับพี่
อ่าไปทุกศาล
ไปทุกศาลครับแต่ไม่
แต่ไม่ได้เป็นจำเลย
ไม่จำเป็นเลยและไม่ติดด้วย
อ่า
ไม่เป็นไรผมไม่ต้องห่วงผมประกันตัวให้เดี๋ยวเขาคุกติดเองติดเอง
ครับ
มาพร้อมกับพี่วิทย์
ครับ
มาพร้อมกับพี่กรกฎอ่า